สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวพิจินีรายาจันทร์บุตรค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวรัศรีสุวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมนชนกชาญศรีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องโรงไฟฟ้าพลังน้ำค่ะ หัวข้องานนำเสนอนะคะ ที่มาที่ไปของหลักการ หัวข้อที่ 2 กระบวนการทำงาน หัวข้อที่ 3 องค์ประกอบของโรงงานไฟฟ้าค่ะ ที่ไปที่มาของหลักการไฟฟ้าที่เกิดจากพลังน้ำโดยใช้พลังงานจลน์ของน้ำซึ่งเกิดจากการปล่อยน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำและการไหลขึ้นลงของคลื่นไปหมุนกังหันน้ำและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำที่ได้จากไฟฟ้านี้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำความแตกต่างของน้ำและประสิทธิภาพของกังหันน้ำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและไฟที่ผลิตจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำนี้เป็นไฟฟ้าประเภทกระแสสลับค่ะ
ต่อมานะคะคือระบบทางเทคโนโลยีของโรงงานไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะ ตัวป้อนคือน้ำที่มีพลังงานจลน์ค่ะต่อมากระบวนการนะคะ คือพลังงานจลน์ของน้ำที่เกิดจากการปล่อยน้ำหรือเกิดจากการไหลของน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไปหมุนกังหันและน้ำและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะผลผลิตก็จะได้ออกมาเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ข้อมูลย้อนกลับปริมาณน้ำแตกต่าง ของระดับน้ำประสิทธิภาพของกังหันน้ำและเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ต่อมาระบบทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนของโรงพลังงานน้ำขออภัยค่ะ ระบบทางเทคโนโลยีของเทคโนโลยีที่ซับซ้อนของโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะ ตัวป้อนก็จะมีพลังงานจลน์ของน้ำที่เกิดจากการปล่อยน้ำที่จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ กระบวนการที่ 1 พลังงานจลน์ไปหมุนใบพัดของกังหันก็จะได้ออกมาเป็นพลังงานกลค่ะ กระบวนการที่ 2 พลังงานกลไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ก็จะได้เป็นพลังงาน ไฟฟ้าที่มีกระแสสูงแรงดันต่ำ กระบวนการที่ 3 แปลงจากไฟฟ้ากระแสสูงและความดันต่ำเป็นไฟฟ้าที่มีกระแสต่ำความดันสูงค่ะ เกิดจากการที่หม้อแปลงไปหมุน ให้ พลังงานไฟฟ้าที่มีกระแสสูงความดันต่ำเป็นกระแสต่ำความดันสูงค่ะ กระบวนการย้อนกลับค่ะ ปริมาณน้ำความแตกต่างของระดับน้ำประสิทธิภาพของกังหันน้ำและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นองค์ประกอบของโรงไฟฟ้าพลังน้ำค่ะ องค์ประกอบของโรงไฟฟ้าพลังน้ำก็จะประกอบไปด้วยคลองส่งน้ำ ระบบผันน้ำ อ่างลดแรงดัน อาคารรับน้ำ ท่อส่งน้ำ อาคารโรงไฟฟ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ประตูระบายทราย สถานีไฟฟ้าย่อยแปลงแรงดันสูง ตะแกรงกันขยะ ทางน้ำทิ้ง สายส่งไฟฟ้า ตู้แผงและอุปกรณ์ควบคุม เครื่องการผันน้ำค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นคำถามค่ะคำถามที่หนึ่งองค์ประกอบของโรงงานไฟฟ้า มีอะไรบ้างยกมาสามตัวอย่างค่ะ
คลองส่งน้ำ อาคารโรงไฟฟ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นคำถามที่สองค่ะ ไฟที่ได้จากโรงไฟฟ้าพลังน้ำเป็นไฟฟ้าประเภทใดคะ
กระแสสลับค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ต่อมาคำถามสุดท้ายนะคะหม้อแปลงไฟฟ้าทำหน้าที่อะไรคะ
เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าที่มีกระแสสูง ความดันต่ำให้เป็นกระแสต่ำความดันสูงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ